BYD อีกคันหนึ่งค่ะ คันนี้กับ Dolphin Standard Range นะสำหรับคันนี้เลยปี ยี่สิบสาม รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะและรถติดอายัดพิจารณาเป็นการตรวจสอบและแก้ไขเรื่องอายัดพร้อมชำระค่าปรับไปทั้งสิ้นมารับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีอายัดจราจร Auto Safety Car Plus มีให้ ลูกค้าขารับไปอีกสักคันในราคาเปิดคันนี้ค่ะ สามแสนสามหมื่น บาท สามแสนสามหมื่น บาทคุณลูกค้าขารับไปอีกสักคันไหมคะ ออนไลน์กดเข้ามาแล้วยืนยันราคาอีกรอบ
เชิญค่ะ
กดอีกครั้งยืนยันอีกรอบรับไปได้เลยราคาแรกราคาเปิดเลยขอบคุณมากค่ะแสนสามหมื่นบาทแล้วออนไลน์ขอบคุณมากนะคะซึ่งต่อไปค่ะราคากันต่อได้มากกว่านี้เชิญได้เลยค่ะสามแสนสามหมื่นบาทค่ะออนไลน์เข้ามาอีกหนึ่งท่านแล้วกดเบียร์ราคาแข่งขันราคาได้ไม่ต้องรอเลยค่ะสามแสนสามหมื่นบาทค่ะสามแสนสามหมื่นบาทสามแสนสามหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองออนไลน์ราคาเป็นราคาไปต่อได้เลยมากกว่าเชิญได้ค่ะแสนสามหมื่นสองพันแสนสามหมื่นนับหนึ่งแสนสามหมื่นนับสองซื้อต่อไหมคะอีกท่านหนึ่งซื้อต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้ค่ะสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อ bid ราคาได้แสนสามสี่พันแสนสามสี่พันนับหนึ่งแสนสามสี่พันนับสองแสนสามสี่บาทออนไลน์ออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สามสองเก้า
นับหนึ่ง นับสอง
หนึ่ง สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์สามแสนสามหมื่นสี่พันบาทออนไลน์ป้ายหมายเลขสามศูนย์สามสองเก้าสามสองเก้าประมูลได้เป็นราคาสามแสนสามหมื่นสี่พันบาทขอบคุณออนไลน์ค่ะ